ทุกคนจิ้มเลยครับ
เซเบอร์ เสียงถึงนี่เลย
อื้อหือ มันกรุบมากครับทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้เรา จะมีสินค้า นี่ครับมารีวิวกันครับสาหร่ายพวงองุ่นของพี่ขันตินะครับท่านผู้ชมก็พี่ขันติได้ส่งมาให้ผมนะครับ คู่กับพริกอบกรอบที่ผมทำลงไปใน อี พี ที่แล้วนะครับผมไปตามดูกันได้นะพริกอบกรอบนะครับแล้วก็ อี พี นี้ผมจะมาทดลองกินสาหร่ายพวงองุ่นของพี่ขันตินะฮะ ก็ พี่ขันติก็แกใจดีมากครับทุกคนก็ส่งให้ผมรีวิวให้นะฮะไป ต้องขอบคุณพี่ขันติด้วยนะครับก็ก่อนอื่นจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อุ๊ยให้ผมลงอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็ขออภัยครับลมแรงมากครับทุกคนก็พี่ขันติผมจะบอกเลยพี่ขันติเนี่ยส่งให้ผมนะครับ สองซองด้วยกันนะครับผมแล้วก็พริกอีกสามรสชาตินะฮะก็ ตอนนี้เหลือซองเดียวนะครับรู้ไหมทำไม ม่อนครับแฟนผมเองนะครับผมมันเอาไปกินที่บ้านกับครอบครัวนะครับผมก็ นั่นแหละให้ทุกคนได้ลองกันนะครับผมก็เลยมาทำรีวิวหนึ่งซองแล้วกันนะทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์อย่างที่บอกนะครับก้าวสู่หนึ่งหมื่น subscribe ไปกับผมรุ่งอีกแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและอยู่ถึงตอนนี้นะผมก็ไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ โอเคนะผมก็ก่อนอื่นจะไปดูนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านวิธีทำให้ดูก่อนนะครับผม วิธีรับประทานและเก็บรักษานะครับวิธีที่หนึ่งนะครับล้างสาหร่ายเฉพาะที่จะรับประทานในน้ำสะอาดสองครั้งนะครับ แล้วก็วิธีที่สองนะครับผมใส่สาหร่ายที่ล้างแล้วลงไปในน้ำเย็นและผสมน้ำแข็งนะฮะสามนะครับผมคนจนสาหร่ายฟูกรอบเด้งนะฮะสี่สาหร่ายที่แช่น้ำแล้วเก็บต่อไม่ได้ต้องรับประทานให้หมดนะครับผมก็อย่าเก็บต่อนะครับอันไหนที่แช่น้ำแล้วสามารถกินได้หมดเลยกินให้หมดนะครับทุกคนก็ห้านะครับรับประทานคู่กับน้ำจิ้มน้ำพริกอาหารทั่วไปตามชอบนะครับก็นี่ครับน้ำจิ้มนะครับผม อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พี่ขันติส่งให้ผมนะครับก็ใครจะทำเพิ่มเติมใครจะกินกับส้มตำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะครับวิธีสุดท้ายครับผม วิธีที่หกเก็บรักษาในอุณหภูมิห้าถึงยี่สิบห้าองศานะผมจะเก็บได้นานสี่สิบห้าวันนะครับผมเก็บได้นานถึงสี่สิบห้าวันเดือนกว่าๆเลยนะครับท่านผู้ชมปะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาแกะ สาหร่ายตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับในซองก็จะมีสาหร่ายแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็แน่นอนหน้าตามันอาจไม่ค่อยสวยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนแช่น้ำกันนะครับไป ต่อไปเราจะมาล้างก่อน ผมจะใส่หมดนี่เลยแล้วกันล้างน้ำสะอาดนะครับ โอ้ยทุนถือขากล้องให้ชนเนี่ย ครับเราเทน้ำสะอาดใส่กัน ใส่น้ำสะอาดล้างถึงสองถึงสี่น้ำ ใครจะรู้เรื่องกูเนี่ย นะครับใส่สองถึงสี่น้ำนะครับล้างกันเลย ไปเดี๋ยวเรากอไปตอนที่เราล้างเสร็จกันแล้วกันนะครับไป เราล้างเสร็จแล้วนะครับสองน้ำครับตามหน้าซองเขาบอกเลยนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ขนาดจะไม่แช่น้ำเย็นนะทุกคนดูไหมทำไม ว่าบ้านผมมันหนาวอยู่แล้วนะทุกคนเออไม่ต้องแช่น้ำเย็นมันก็ฟูอะทุกคนแต่เราจะแช่เป็นตามธรรมเนียมนะครับอ่าเดี๋ยวลองชิม เอ้ยยังกรุบไอ้ตุนอ่ะเดี๋ยวเราแช่น้ำเย็นกัน ออกไปเล่มไปเล่มเค็มๆนะทุกคน กล้องมาดูใกล้เราแช่น้ำเย็นไปเลยครับ เราไม่มีน้ำแข็งด้วยครับผมเราก็แช่น้ำเย็นได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันจะบอกได้เหมือนกันดู รอให้มันฟูนะครับไม่รอนะครับคนๆให้มันฟูนะฮะทุกคน แล้วก็มีตะเกียบ
<laughs> ตะเกียบ
เอออย่างงี้ มามาดูมาดู มาดูครับทุกคนมาดูนี่มันก็ดูใกล้ในกล้องเออ เอาคนเลย ซองหนึ่งได้เยอะมากครับทุกคนดูดิ ดูอะทุกคนเออ ใครสนใจสั่งนะฮะทุกคน ได้ข่าวว่าซองละหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้ง เพจไว้ให้นะครับได้ลิงก์ description นี้นะครับ description ทุย description เอออย่างเงี้ยถูกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเพจให้ด้วยปึ๊บอย่างนี้นะครับไปเดี๋ยวมันดูคนคน คนต่อคนต่อ
มนุษย์เกะ
เออมนุษย์นะฮะ เอามาคัดคัดคัดเดี๋ยวเรามามนุษย์กันต่อเลยกัน ไม่ถามกูนะ เดี๋ยวเรามนุษย์กันต่อแล้วกัน
ทำไมอ่ะ คืออะไร
คนไงเออคนมาได้สักพักนะครับตอนนี้
ฮิ
ดูฟูแล้ว มาดูฟูแล้ว เอ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเทใส่จานกันเลยไหม
เออโอเค
ครับพร้อมแดกโอ้โหเยอะมากทุกคนดู อืมมาดูใกล้ กล้องมา เด้งๆเลยครับเด้งๆเลยครับโอ้โหน่ากินมากครับทุกคน ไม่อยากจะบอกอ่ะ ลองกินลองซื้อกันเองอ่ะทุกคนอย่างของอย่างนี้มันขอกันไม่ได้หรอกนะทุกคนเนาะกล้องนิ่งๆดิ โอ้ขออภัยครับกล้องผมก็ ไม่มืออาชีพเท่าไหร่นี่ครับเด้งๆเลยครับหนึ่งอันนี้ย้ำนะครับเพียงแค่หนึ่งซองเท่านั้นครับดูดิเต็มจานแล้วทุกคนยังไม่หมดนะเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นมากไม่เคยกินเลยสาหร่ายพวงองุ่น อืมนี่ครับ ยังไม่หมดนะเหลือหน่อยนึง ขอเนี่ยใช้มือนะทุกคนตะเกียบมันช้าป่ะ <laughs> ดู ดึงดูมากล้องมาแพนดูอืม เป็นไง น้ำจิ้มสองถุงด้วยทุกคนดู กล้องไม่แพนตามเลยอ่ะทุกคน ขออภัยเลยนะกล้องถ่ายยังไงก็บอกผมด้วย ก็น้องผมเนาะ <coughs> โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับเราจะมากินโชว์กันให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาก็เป็นงี้เลยดู อืม นี่เลยครับ เด้งๆเลยครับทุกคนไปเดี๋ยวเรามากินตูมากินกับกูดิ
อืม
มา
ใช่ใช่
โอเคครับ อืม ทุกคนจิ้มเลยครับ
เซเบอร์ เสียงถึงนี่เลย
อือหือ มันกรุบมากครับทุกคนมันแบบกรุบๆเลยอะได้ยินเสียงไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมล่ะ จิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดตุ๊ดเด็ดมาก ไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องไปปรุงเองทำเองเลยนะครับ ส่วนตัวชอบน้ำจิ้มรสนี้อยู่แล้วนะครับทุกคน อือหือ อือหือ ใช้ได้ครับ อือหือ ขออภัยในเสียงรถรบกวนด้วยนะครับถ่ายนอกบ้านนะครับทุกคนมันเอาบรรยากาศไง อืม เสียงรถไถเสียงรถไถ <laughs> ครับ มาดู
ไม่ใช่ตะเกียบ
นั่งกินกัน
อืมอร่อยมากครับ
มามาเคี่ยวไกลๆไหม อืมมันกรุบมากทุกคน แบบอันนี้ส่วนตัวกินครั้งแรกนะครับ ตอบโจทย์ว่ะ เห็นในคลิปแบบมันเด้งๆมันเด้งจริงๆครับทุกคนฟูเลยอ่ะ มันแปลกมากเนาะ ตอนอยู่ในซองแบบแบบหน้าตาไม่สวยมาก พอมาทำจริงๆโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ใครสนใจอย่าลืมไปสั่งซื้อพี่ขันติเขานะครับ ผมทิ้งลิงก์เพจให้ กรุบกรอบหอมหวาน นี่ครับ จุ่มน้ำจิ้มเลยรอกูก่อนดิ ครับ จะไปครับ
สุดยอด
หืม ต่อครับผม อือหือ ปลุกมันมากิน
น้ำจิ้มอร่อยมากครับ
นะครับ อือหือ เอางี้ อร่อยไม่อร่อยนะครับ พี่ผม บอกผมบอกจะทำคลิปนะครับทุกคนพี่ผมบอกว่า อะไรวะ เหลือมาให้กินด้วยนะครับ ได้โอเคจะเหลือไว้ให้ เป็นไง หมอนกินไหมหมอน หมอนกินไหม หมอน กินหรือเปล่า มันหลับครับหมอนมันหลับ ใกล้ๆไหมใกล้ๆไหม
เหลือให้นะ
เนี่ยหมอนบอกเหลือให้ด้วย กรุบกรอบหอมหวานเราเล่นกรุบกรอบอร่อยอ่ะจริงๆต่างดีๆ ถ้าอยากแบบ ผมว่ามันควรกินกับส้มตำด้วยนะทุกคนเนาะ
โม
กินกับส้มตำด้วยนะ
โม
มันควรกินกับส้มตำด้วยครับทุกคน
โม ไหนไม่ต้องตามรถ
หืม ครับ
ว้าย
มามันเรามากิน
ไหนน้ำจิ้มไม่ต้องสั่ง
มันเข้ากล้องนะครับ
ลำเปลือ
นะ อ่ามาดูมาตูนกิน
พริกมันต้อง
นะครับกูก็ไม่ได้กินแล้วครับทุกคนอืมเอาง่ายๆกูไม่ได้กินละ พวกมันก็
เป็น
ตะเกียบสองอัน อย่างกรอบ
หนุบหนับ นี่เราจุดนึงเนี่ยอร่อยมาก แม่ปะ
เหมือนไข่ปลาครับทุกคนอืม นะ
พริกอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ พี่ขันติแถมมาให้อร่อยมากครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูหลังกล้องนะครับตอนนี้กล้องจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเสียงอะไรจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ ผมจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันเกินไปนะครับทุกคน คือสินค้าพี่ขันติ อร่อย ก็พออ่ะ กรุบกรุบจริงเหมือนในคลิปที่ทุกคนทำนะครับดูดู มันปากอะแบบเคี้ยวแบบมันปากอะทุกคน กินกับส้มตำเนี่ย สุดยอดเลย
เออไปซื้อส้มตำมากินไป
ส้มตำกินกับส้มตำผมว่าอร่อยนะครับทุกคน ส่วนตัวเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ แล้วแต่ทุกคนจะไปกินกับอะไร
คุณซื้อส้มตำไป
ทำใส่ยำยำก็ได้นะเออ
ซื้อส้มตำมากินไป
ตะลึง
น่าจะยำก็ได้ครับทุกคนยำยำยำอะไรวะ ยำสาหร่ายพวงองุ่นทุกคนน่าจะอร่อยดีนะครับ
ซื้อส้มตำมากินไป
นะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจสามารถติดต่อทางเพจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เนี่ยมันก็กินใส่ไม้กันใหญ่นะครับรู้ว่าไม้ผมเสียงชัดอะไรยังไงนะฮะไป ทุกคนสามารถเจอผมใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรคลิปแกล้งแฟนคลิปไลฟ์สไตล์ของผมต่างๆนะครับ เออเอาเข้าไปนะครับไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมถึง หนึ่งหมื่น subscribe ไปด้วยกันนะผมก็ปีนี้อยากเอาให้ถึงจริงๆครับ หนึ่งหมื่น subscribe
พูดเถอะ พูด
ทำไม
พูดเถอะ
เมื่อก่อนเขาทำไม
พูดเถอะ
อ่ะครับทีนี้อยากให้ถึง หนึ่งหมื่น subscribe จริงๆนะครับผมก็ตั้งใจทำมันมากนะครับ YouTube นะผมลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไม่ว่าอะไรนะฮะ อ่ะสามารถกดไลค์กด subscribe ผมกดเยอะๆนะครับอย่ามัวจะดูอย่างเดียวนะผมขอละทุกคนก็ตอนนี้มันก็รินน้ำทิ้งนะฮะ
ไม่รีบทำทีมันก็แฟบแล้ว
ไม่รินน้ำกินมันก็แฟบแล้วป่ะ นะครับน้ำก็มีอยู่นิดนึงนะครับผมป่ะเจอกันใหม่พูดหลายรอบแล้วเจอกันใหม่เจอกันใหม่ไป